วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันสิบแปด เป็นวันสุดท้ายของกล้องโทรทัศน์อวกาศ Kepler ก่อนที่มันจะปลดประจำการและหลับไหลไปในอวกาศตลอดกาล แม้หน้าที่ของมันได้จบลงแล้ว แต่ความเข้าใจต่างๆที่มันได้สร้างให้กับนักวิทยาศาสตร์ นักดาราศาสตร์ หรือแม้แต่มนุษยชาติจะยังคงอยู่ตลอดไป ตราบใดที่เรายังพยายามค้นหาความลับของดาวบนท้องฟ้า เพื่อศึกษาความกว้างใหญ่ของจักรวาล หนึ่งในความเข้าใจที่มันได้สร้างขึ้น และเปลี่ยนความคิดของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก คือมหานวดารา หรือซูเปอร์โนวา จากการสิ้นอายุขัยของดาวแคระขาว ในคืนนั้น มันได้ตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของความส่องสว่างปรากฏกระทันหันของดาวดวงหนึ่ง ส่วนกล้องโทรทัศน์วิทยุภาคพื้นดินทั่วโลก ได้ตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของสเปกตรัมและปฏิกิริยานิวเคลียร์ของดาว และมันก็คือมหานวดาราหรือซูเปอร์โนวาที่มีรหัสเรียกว่า เอส เอ็น สองศูนย์หนึ่งแปด โอ เอช ดาวลำดับหลักเปรียบเสมือนมนุษย์ในวัยกลางคนที่มีอายุไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไป เป็นดาวที่ยังมีไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงหลักในการทำปฏิกิริยานิวเคลียร์เพื่อรักษาเสถียรภาพและอุณหภูมิของแกนดาว เสถียรภาพในที่นี้คือการต้านแรงโน้มถ่วงของตัวมันเองที่กดลงมาที่แกน และการรักษาอัตราการเกิดนิวเคลียร์ฟิวชันของดาว หากอัตราการเกิดฟิวชันสูงเกินไป แก๊สภายในแกนจะร้อนขึ้น และขยายตัวตามกฎของแก๊ส แต่หากอัตราการเกิดฟิวชันต่ำเกินไป แก๊สภายในแกนจะเย็นตัวลงและหดลง จนไม่สามารถสู้กับแรงโน้มถ่วงตัวเองได้ เนื้อสารของดาวจะหดตัวลงทำให้ความดันและนิวเคลียร์ฟิวชันสูงขึ้น เพื่อดันไม่ให้เนื้อสารของดาวยุบลงมามากกว่านี้ ทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาฟิวชันของดาวดวงหนึ่งเท่ากันเกือบตลอดทั้งชีวิตของมัน ดาวฤกษ์สามารถแบ่งออกตามสเปกตรัมของดาวได้จากแผนผัง เอช อาร์ Diagram จาก เอช อาร์ Diagram จะเห็นได้ว่าดาวส่วนใหญ่จะอยู่ในลำดับหลัก เนื่องจากดาวฤกษ์ใช้เวลากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอายุขัยอยู่ในลำดับหลัก ตามลำดับหลักสีน้ำเงินจะมีความส่องสว่างปรากฏมากกว่าดาวลำดับหลักสีแดง เพราะดาวสีน้ำเงินมีมวลตั้งต้นสูงมาก จึงมีขนาดใหญ่ มวลของแก๊สที่มากดทับกันทำให้มีปฏิกิริยาสูงมาก ดาวจึงแผ่รังสีความยาวคลื่นเข้มมากที่สุดที่อยู่ในช่วงอัลตราไวโอเลตออกมา ส่วนดาวลำดับหลักสีแดงมีมวลตั้งต้นน้อย จึงทำให้มีความส่องสว่างปรากฏน้อย และมีขนาดเล็กกว่าดาวลำดับหลักสีน้ำเงิน มีอุณหภูมิต่ำกว่าดาวสีน้ำเงินมากๆ จึงแผ่รังสีในช่วงความยาวคลื่นอินฟราเรดออกมา ดาวฤกษ์สามารถแบ่งออกได้สองแบบ คือแบ่งตามสเปกตรัม และแบ่งตามประเภท และความส่องสว่างปรากฏ อ้างอิงตาม เอช อาร์ Diagram แบ่งตามประเภทและความส่องสว่างปรากฏได้ห้าคลาส ดังนี้ หนึ่ง Supergiant ดาวฤกษ์มวลมากที่กำลังจะหมดอายุขัยลง สามารถแบ่งย่อยได้อีกสองชนิด คือ แอล เอ และ แอล บี โดยที่ แอล เอ จะสว่างกว่า แอล บี ดาวชนิดที่เป็น Supergiant มีเพียงแค่หนึ่งดาวในล้าน ยกตัวอย่างเช่นดาวคาโนปัส ห่างออกไป สามร้อยสิบ ปีแสงจากโลก สอง Bright Giants คือดาวที่สว่างกว่าดาวยักษ์แดงธรรมดา สาม Normal Giants คือดาวฤกษ์มวลน้อยที่กำลังจะจบชีวิตลงด้วยการกลายเป็นดาวยักษ์แดง แต่ก็มีดาวยักษ์แดงมวลมากที่อยู่ในคลาสนี้เช่นเดียวกัน สี่ Subgiants ดาวฤกษ์ที่กำลังเผาผลาญไฮโดรเจนที่เหลืออยู่น้อยนิด หรือเปลือกไฮโดรเจนนั่นเอง และใกล้กลายเป็นดาวยักษ์แดงคลาสที่สาม ห้า Dwarfs ดาวลำดับหลักที่กำลังเผาผลาญไฮโดรเจนจนกว่าไฮโดรเจนจะหมด และกลายไปเป็นคลาสที่สี่ เช่นดวงอาทิตย์ มนุษย์เราก็มีวันเกิดมีวันตาย เช่นเดียวกับทุกสรรพสิ่งในจักรวาล มีวันเกิดและมีวันดับเช่นเดียวกัน ดาวฤกษ์ที่ดูยิ่งใหญ่ก็มีวันดับศูนย์ แต่นิยามการตายของสิ่งต่างๆอาจจะแตกต่างกันออกไป ซึ่งบางครั้งมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราได้นิยามไว้เสมอ นิยามการตายของดาวฤกษ์ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าจะนิยามว่าอย่างไร เพราะดาวฤกษ์แต่ละดวงมีการตายที่แตกต่างกันตามมวลของดาวฤกษ์และสภาพแวดล้อมรอบๆดาวฤกษ์ และซูเปอร์โนวาล่ะ คืออะไร ซูเปอร์โนวาก็คือหนึ่งในนิยามการตายของดาวฤกษ์ เพียงแต่ไม่สามารถนำไปใช้กับดาวฤกษ์ทุกดวงบนท้องฟ้าได้ ซูเปอร์โนวาคือการระเบิดของดาวฤกษ์ที่สิ้นอายุขัยแล้ว ดาวฤกษ์ประกอบไปด้วยธาตุต่างๆภายในดาว เช่นดวงอาทิตย์ของเรามีไฮโดรเจนประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีฮีเลียมประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดาวฤกษ์จะทำปฏิกิริยาฟิวชันทำให้ไฮโดรเจนหลอมรวมกันเป็นฮีเลียมเรื่อยๆ เมื่อไฮโดรเจนทั้งดาวกลายเป็นฮีเลียมหมด ดาวดวงนั้นจะพ้นจากลำดับหลัก และกลายไปเป็นดาวยักษ์แดง ซึ่งถ้าเป็นดาวที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์มากกว่า เก้า เท่าจะเป็นดาวยักษ์น้ำเงิน แต่ไฮโดรเจนบางส่วนในดาวยังไม่ถูกหลอมเป็นฮีเลียมจึงรวมตัวกันรอบๆแกนฮีเลียมที่อยู่ใจกลางดาว และจุดฟิวชั่นไฮโดรเจนเป็นครั้งสุดท้าย การจุดฟิวชั่นครั้งนี้รุนแรงกว่าการจุดฟิวชั่นตลอดทั้งอายุขัยของมันเอง ทำให้ดาวขยายตัวอย่างรวดเร็ว พร้อมกับอุณหภูมิที่ลดลงเรื่อยๆ ดาวยักษ์แดงสามารถขยายตัวได้มากกว่า หนึ่งร้อย เท่าของขนาดเดิมของมัน เมื่อดาวเผาผลาญเปลือกไฮโดรเจนจนหมด อุณหภูมิพื้นผิวของดาวอาจตกลงไปอยู่ที่ สามพัน เคลวิน ซึ่งเรียกได้ว่าต่ำมาก ดาวจะมีอุณหภูมิที่แกนไม่พอที่จะจุดฟิวชั่นฮีเลียม เพราะฮีเลียมจะจุดฟิวชั่นได้ที่ หนึ่งร้อย ล้านเคลวิน เมื่อดาวไม่มีความร้อนมากพอ หรือไม่มีปฏิกิริยาฟิวชั่นที่จะสู้กับแรงโน้มถ่วงของเนื้อสารดาวได้ ดาวจะยุบตัวลงอีกครั้ง เมื่อดาวยุบตัวไปได้ระยะหนึ่ง ความร้อนภายในแกนจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะแรงดันที่เนื้อสารดาวกดทับลงมาที่แกนเพิ่มมากขึ้น ดาวจะมีอุณหภูมิมากพอที่จะจุดฟิวชั่นฮีเลียมและหลอมเป็นคาร์บอน ถ้าดาวมีมวลน้อยกว่าดวงอาทิตย์ประมาณ สองถึงสาม เท่า ดาวจะจุดระเบิดฟิวชั่นฮีเลียมแบบฉับพลัน เรียกว่าฮีเลียมแฟลช แต่ถ้าดาวมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ สองถึงสาม เท่า ดาวจะค่อยๆจุดฟิวชั่นฮีเลียมที่แกนดาว ดาวจะขยายจนมีขนาดและอุณหภูมิเท่าเดิม เมื่อมันเผาผลาญฮีเลียมเป็นคาร์บอนจนหมด ดาวจะยุบตัวลงจนจุดระเบิดฟิวชั่นเปลือกฮีเลียมอีกครั้งทำให้ดาวขยายใหญ่ขึ้นอีกครั้งจนฮีเลียมทั้งดาวกลายเป็นคาร์บอน ที่ต้องใช้อุณหภูมิถึง หกร้อย ล้านเคลวิน ในการจุดฟิวชั่น ณ จุดนี้ดาวฤกษ์ที่มีมวลต่างกันจะตายคนละแบบกัน เพราะดาวฤกษ์ที่มีมวลต่างกันจะไม่สามารถเอาชนะแรงดันอิเล็กตรอน degeneracy ได้ อิเล็กตรอน degeneracy คือผลสืบเนื่องจากหลักการกีดกันของเพาลี คือฟอร์มิออนสองตัวไม่สามารถมีสถานะควอนตัมเดียวกันในเวลาเดียวกันได้ อธิบายง่ายๆก็คือ เมื่ออิเล็กตรอนของสารถูกบีบอัดกันจนแน่น การที่จะมีอิเล็กตรอนอัดกันเพิ่มขึ้นมาอีก จะต้องมีการเพิ่มระดับพลังงานของอิเล็กตรอนนั่นเอง ดาวที่มีมวลน้อยกว่าดวงอาทิตย์สองเท่า เมื่อดาวทั้งดวงกลายเป็นคาร์บอนหมดแล้ว ดาวจะยุบตัวลงไปเรื่อยๆ แต่ไม่สามารถยุบตัวได้มากพอที่จะทำให้แกนดาวมีอุณหภูมิสูงถึง หกร้อย ล้านเคลวิน เพื่อจุดฟิวชั่นคาร์บอน เพราะมวลเนื้อสารของดาวไม่สามารถเอาชนะแรงดัน degeneracy ของอิเล็กตรอน และเนื้อสารดาวจะถูกสาดกระจายเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ เหลือไว้แต่ดาวแคระขาวคาร์บอนที่มีมวลมหาศาลแต่มีขนาดเท่าโลก ซึ่งมวลหนึ่งช้อนชาของดาวแคระขาวอาจมีมวลมากกว่า ห้า ตันบนโลก ส่วนดาวมวลปานกลางคือดาวที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ สองถึงแปด เท่า จะจบชีวิตเหมือนดาวฤกษ์มวลน้อย คือกลายเป็นดาวแคระขาวคาร์บอนและเนบิวลาดาวเคราะห์ แต่ดาวมวลปานกลางบางดวงอาจใหญ่พอที่จะยุบตัวลงจนมีอุณหภูมิถึง หกร้อย ล้านเคลวิน และจุดฟิวชั่นคาร์บอนเป็นออกซิเจนได้ แต่ก็จะจบลงที่ดาวแคระขาวออกซิเจนและเนบิวลาดาวเคราะห์เหมือนเดิม ส่วนดาวมวลมากหรือดาวที่มีมวลมากกว่า แปด เท่าของดวงอาทิตย์ เปรียบเสมือนบุคคลที่ยิ่งใหญ่ ที่ตายไปแบบยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน ดาวมวลมากจะสามารถเอาชนะแรงดัน degeneracy และยุบตัวลงจนจุดฟิวชั่นธาตุหนักไปได้เรื่อยๆ ตามมวลที่มากขึ้น เมื่อดาวฟิวชั่นจนทั้งดาวเป็นเหล็กทั้งหมดแล้ว เหล็กเป็นธาตุสุดท้ายของปฏิกิริยาฟิวชั่น และไม่สามารถฟิวชั่นเป็นธาตุอื่นได้อีกแล้ว หากดาวมีมวลมากพอที่จะเอาชนะแรงดัน degeneracy ของเหล็กได้ จะไม่มีแรงดันอื่นมาหยุดยั้งแรงโน้มถ่วงของดาว ทำให้อิเล็กตรอนและโปรตอนที่อัดกันอย่างกับปลากระป๋องภายในดาวจะรวมตัวกันเป็นนิวตรอน และปลดปล่อยพลังงานระเบิดออกมาเป็นซูเปอร์โนวา ปลดปล่อยแสงที่สว่างมาก ซูเปอร์โนวาอาจมีอุณหภูมิสูงจนทำให้เกิดธาตุที่หนักกว่าเหล็กได้ เช่นทอง ส่วนแกนดาวจะกลายเป็นนิวตรอนที่มีมวลมหาศาล หากมวลตั้งต้นของดาวมากกว่า สิบแปด เท่าของดวงอาทิตย์ มวลที่แกนของดาวจะมากจนสามารถเอาชนะแรงดัน degeneracy ของดาวนิวตรอนได้ จะไม่มีแรงมาต่อต้านแรงโน้มถ่วงอีก ทำให้แกนยุบตัวเป็นอนันต์ หรือก็คือแกนดาวจะยุบตัวเป็นหลุมดำ ในกรณีนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับดาวที่มีมวลน้อยกว่า สิบแปด เท่าของดวงอาทิตย์ได้เช่นกัน หากเนื้อสารของดาวที่โดนแรงระเบิดซูเปอร์โนวาตกกลับลงมาที่ดาว จนมีมวลมากพอ ก็สามารถยุบตัวเป็นหลุมดำได้เช่นเดียวกัน เอส เอ็น สองศูนย์หนึ่งแปด โอ เอช คือซูเปอร์โนวาคลาส แอล เอ ปกติแล้วซูเปอร์โนวาทั่วไปจะสว่างจนสามารถมองเห็นได้ถึง สาม อาทิตย์ แต่ เอส เอ็น สองศูนย์หนึ่งแปด โอ เอช สามารถเห็นได้ชัดเจนเพียงแค่วันเดียวแล้วจางหายไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งผิดปกติเป็นอย่างมาก ถูกตรวจจับได้โดยกล้องโทรทัศน์ทั้งภาคพื้นดินและกล้องโทรทัศน์อวกาศรวมถึงกล้อง Kepler ด้วย Kepler ตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของแสงได้ในกาแล็กซี่ ยู จี ซี สี่เจ็ดแปดศูนย์ แบบกระทันหัน พร้อมๆกับกล้องโทรทัศน์ภาคพื้นดินที่ตรวจจับได้เช่นเดียวกัน หลังจากการตรวจสอบพบว่ามันคือซูเปอร์โนวา ดอกเตอร์แบรด ทักเกอร์ นักวิจัยนำ กล่าวว่าแรงจากการระเบิดอาจเกิดจากดาวแคระขาวที่ไม่เหลือเชื้อเพลิงในการจุดฟิวชั่น ที่โคจรคู่กับดาวฤกษ์อีกดาวดวงหนึ่ง เรียกว่าดาวเพื่อน นอกจากจะมีดาวพี่น้องแล้วยังมีดาวเพื่อนด้วย ซึ่งดวงอาทิตย์ของเราไม่มีดาวเพื่อน ดาวดวงนี้ชนกับดาวเพื่อนของมันเอง ทำให้เกิดการระเบิดของดาวขึ้น และเกิดเป็นซูเปอร์โนวา การค้นพบนี้สำคัญต่อการศึกษาการขยายตัวของเอกภพเป็นอย่างมาก เพราะว่าซูเปอร์โนวา เอส เอ็น สองศูนย์หนึ่งแปด โอ เอช ได้จางหายไปก่อนที่ควร แสดงให้เห็นถึงความเร็วในการขยายตัวของเอกภพ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว